คนต้องขึ้นหน้าให้พี่อีกอะครับ ไม่ต้องขึ้นข้างบนสามคนเริ่มต้นอะภูมิน้ำจักรจันทร์อะตอนยืน standby ขึ้นหน้าให้พี่อีก ตอนที่เดินลงมาเออยืนอยู่เท่านี้ แล้วพอ อันนั้นเราเดินขึ้นมาแม็กอยู่แม็กอยู่นอกภูมิครับ โอ้ย ขาถูกต้อง เหยียบเหยียบคิวเหยียบตัวเข้ามาใกล้ๆแถวหน้าหน่อย ขึ้นมาอีก ขึ้นมาหาเข้ามาหาพี่ ขยับมาหาพี่อ่ะวัน โหวิ่งไม่ทันแม็กขยับตามมาด้วย เมย์ด้วย อันนี้คือร้องเหนื่อยสักเท่าไหร่ทุ่มเทใกล้ใจเราเดินขึ้นมาตรงนี้ น้องจะกระจัดขึ้นหน้าได้อีก center อ่ะฮะให้ดังฝันมา หยุดมายืนตำแหน่งที่จักรจันยืนนะครับ น้องแม็กขยับออกไปค่อมจอกับพื้นเลย เลขสอง พี่เชื่อว่าเขาทำได้ หนูหนูหมุนแล้วหนูหมุนขึ้นหน้าหรือหนูหมุนเข้ามาในนี้ หมุนเข้ามาข้างในใช่ป่ะ อ่ะเท่ากับ คิว อยู่ ศูนย์จุดห้า แม็กขาซ้ายแม็กยืนค่อมสอง ปอนจะอยู่ ศูนย์จุดห้า แล้วเรายืนค่อมเลขสองครับน้องเมย์ ผู้หญิงนะเขาเดินเดินระยะการเดินนิดนึงผู้หญิงไปเดินมาให้ดูก่อนสี่คน ทันไหมไม่รู้ ให้ดังฝันสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจับมือที่ อ่ะตอนที่จับมือหนูให้เดินอารมณ์ว่าเดินเฉียงนะครับ เฉียงตัวอย่างเงี้ยใช่ไม่เวลาเดินมาไม่ต้องปัดแถวขึ้นตรงคือเดินปัดเฉียงจับอย่างนี้ น้องน้องมุกก็เหมือนกันเฉียงตัวหาหาหาแม็ก จากอ่ะฝั่งนี้จาก ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ปอนด์ น้องจะก็จะเหยียบตัวออกทางขวามือแล้วเอออย่างนี้ถึงจะเห็นทุกคนเอ็มออกไปทางขวาเท่ากับเราเดินแล้วเฉียงเข้าด้านนี้เลยจับมือที่หนึ่ง เอ็มออกไปอีกแขนมันงอเยอะ หมุนมา ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนขึ้นหมุนขึ้นมาอีกได้ไหมไม่งั้นมันแบนไป โอเค ขอบขอบนั่นแหละค่ะ หนูต้องเหยียบเสร็จซ้ายๆหน่อยหนูหมุนได้อยู่แล้วไม่กลัวตกหรอก สามคนข้างหลังไหนโพสสิ โอเคอ่ะโพสเสร็จอันนี้เสร็จแล้วเดินสวนกัน หนึ่งสองสามสี่ผู้ชายไป ห้าหกเจ็ดแปดมุด มาในช่วงชุลมุน ก้าวมาข้างหน้าอีกเอาขาข้างหนึ่งลงบันไดมาเลยอ่ะ เออขยับ center ดีๆแต่ก้มหัวไว้ก่อนแล้วพอตึงขึ้นมาพร้อมมือโอเคอ่ะข้างหลังเป็นยังไงบ้างข้างหลัง เอมกับหมวยลี่ลงลึกอีกครับ น้ำลงลึกไปอีกอยู่เท่าแถวผู้หญิงน้ำเท่าจักรจันทร์ สองคนหน้าปอนคิวขึ้นหน้ามาครับ ยืนเล็กค่อมเลขสอง น้องปอนจะต้องช่วยเหยียบซ้ายหลอกนิดนึงเพราะคิวตัวสูงกว่า คิวเหยียบขวาก็ได้เหยียบขวาเอาขาซ้ายเหยียบสองดีกว่าขาซ้ายเหยียบสองจะได้เห็นจักรจันทร์ชัดขาขวาเหยียบสอง มุกต้องเหยียบออกไปขาขวาเหยียบสาม จักรจันทร์ขาซ้ายเหยียบสาม อ่ะถ้าโพสที่หนึ่งจะไปเป็นดาวโดดแป๊บนึงแม็กเหยียบเอาขาซ้ายเหยียบเส้นเมย์เอาขาขวาเหยียบเส้น ขวาเหยียบเส้นซ้ายห้าหกเจ็ดแปดจะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปค่อยคว้าเอามาใจฝันไกลปะไกลปะ นิดนึงอ่ะ มา center จอครับ center จอเห็นขาวๆข้างหน้าตัวเองไหม นู่นจุดๆข้างหน้าไม่ต้องหันหลังมาดิ ข้างหันหลังไปหันหลังแล้วมองที่พื้นมีจุดสีขาวอะ มองมองขยับไปข้างหน้าหน่อยลูกไม่ใช่มองที่เรายืน เออเออพี่มองเป็นสีขาวขอโทษที อ่ะน้องปูมา จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปค่อยคว้าเอามาใจฝันจะไปถึงเดินขึ้นมา ขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีกตรงนี้จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดให้ทุกแสงดาว
จะไปคว้าเอามา ใจตัวฉัน จะไปให้ถึง
จักรจันทร์เฉียงตัวออก มุกเฉียงตัวออก
สักวันต้องมีวันนั้น
ให้เฉียงตัวออกอย่า ตรงจักรจันทร์อ่ะอย่าปิดตัวข้างให้เฉียงออก เอ่องั้นเอาขาขวาไว้ตรงให้เป็นลายเส้นกับมอนิเตอร์กับจอครับ น้องจักรจันทร์บิดตัวซ้ายขึ้นหน้าเออประมาณนี้ โอเคครับท่อนประสานไป
ของคนอย่างฉันจะให้ฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อ บอกตัวเอง ว่าในสักวันจะต้องเป็นของฉัน
กระจายออก
I gotta be
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน สองคนนี้เหยียบเข้าสองคนนู้นไปตรงที่นู้นนี่ไกลสุดอะหมวยลี่ลงหมวยลี่ลงค่ะ mark เดิมตอนเริ่มอะอยู่เลขอะไรนะห้ากับเจ็ดคิวอยู่เจ็ดเอ็มอยู่ห้า หลงไปไหม เดี๋ยวลองโบกมือสิ Academy Fantasy
Academy Fantasy
ตื
Academy Fantasy
ตึมโอ้โอ้โอ้เซเซเซ อ่า อย่างนี้ก็ได้ห้องส่งเนาะกล้องเก็บไหวไหมเนี่ย ว่าเรากล้องเก็บภาพรวมมากสุดมันจะเก็บได้ ไม่รู้ถามพวกนี้ไม่ได้ใช่ไหม เราต้องเก็บ อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละรอภาพกว้าง อ่ะจำได้ปะ ตั้งแต่ต้น กับเพลงนะ คร่าวๆ ปอนดีกว่าทวนปอนก่อนไหมปอนจำไม่ได้ป่ะไม่เป็นไรรันไปก่อนใช้สัญชาตญาณตามห้องซ้อม ตอนเริ่มต้นเรายืนจุดนั้นแล้วก็ลงมาแทนที่เมย์เสร็จแล้วยืนบังหน้า เขาอยู่ตรงไหนก็บังตรงนั้นอะแล้วก็ขึ้นมาสี่คน ที่เท่ากับคิว ก้มหน้าเลยครับให้เร็วที่สุดงั้นเพลงไม่เปิดอ่าเพลงมาเลยครับนิ่งๆซ้อม acting จริงไปเลยขยับร่างกายจริง
บนทางเดินแห่งความฝันนี้อาจไม่มีพรมแดงปูทาง
สลับที่
อุปสรรคขวางน้ำมากมายเหลือเกิ
อาจจะต้องเดินมาก่อนนิดนึง
น แต่จุดหมายปลายทางของใจ
เล่นให้ใหญ่กล้องหาไม่เจอ
จะพลังให้ฉัน มีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป
จะไม่มีวันใด
น้องภูมิขาซ้ายเหยียบเส้น
ที่หันหลังกลับ
ขาซ้าย
โอ้
เส้น
อาจจะลง
ดูเส้นข้างหลังเท้าเราอะ
จะมีน้ำตา
ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินสักวันจะ เป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
ห้า หนึ่ง
ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า ไปคุยคว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงกลางทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปคุยคว้า